กลับมาชมการแข่งขัน Volleyball อาชีพ Thailand ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ จากสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น หลังจากที่ได้ชม ทีมชายไปแล้วนะครับ ทีมชาย ปรากฏว่า นครราชสีมาเอาชนะนครสวรรค์ไปได้มาชม คู่ที่สองครับพลศิลป์บุญยฤทธิ์นะครับทำหน้าที่
น้องแจ่มใส
เจ้าภาพหรือว่าเจ้าถิ่นนะครับ SCG ขอนแก่นพบกับ
นามนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมสโมสร
นครราชสีมา
Volleyball นครราชสีมา หมายเลขสามชุติมาศรีสายแก้ว หมายเลขหกสิริมามานกิจ หมายเลขแปดเอ้ยหมายเลขเก้าจรัญพรบรรดาศักดิ์หมายเลขสิบปิยธิดารักสูงเนิน
แนะนำ ทีมเยือนก่อนครับนครราชสีมา
หมายเลขสิบเอ็ดรัศมีพิทักษ์มูล หมายเลขสิบเจ็ดวนิดาโคตรเรือง และผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขหนึ่งวรางคณาเงื่อนคุ้ม
โค้ชก็คือธนศักดิ์รัตนาศรีนะครับ
ผู้ฝึกสอน ชัย ชาญบัญชี
ของนครราชสีมา
รายนามนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมสโมสร Volleyball ขอนแก่น หมายเลขสองสมหมายนิยมพล
ทีมเอส ซีจี SCG ขอนแก่นครับ
หมายเลขสี่แก้วกัลยา
หมายเลขสองสมหมายนิยมพลนะครับนี่เข้ามาเล่นในเลขที่สอง หมายเลขสี่แก้วกัลยา
หมายเลขสิบเอ็ดออนมา
กมุลทลานะครับ
หมายเลขสิบหก
หมายเลขหกกิติยากรผ่านสำแดงนี่ก็เข้ามาเล่นในเลขสองนะครับ และที่ ลงสนามเป็นลิเบโร่นัดที่สองก็คือถาประภัยพันธ์ชัยศรีครับเล่นเป็นลิเบโร่ครับ โค้ชก็คือ บรรจงสมบัติ นี่ครับ ผู้เล่นของนครราชสีมาเสื้อแดงนะครับเสื้อสีแดง SCG ขอนแก่น เรามี ทีมชาติอย่างเอ็มออนพานุสิทธิ์นะครับเป็นกำลังสำคัญ หมายเลขเจ็ดพัชรีดีเสมอนะครับและ หมายเลขสิบหกครับ สนธยาแก้วบัณฑิต SCG ขอนแก่นเสิร์ฟก่อนครับโดยกิติยากรผ่านสำแดง มา เสิร์ฟแล้วรับล้นนะครับโคราชรับล้น สวนเลยครับคะแนนแรกเสิร์ฟ เสิร์ฟและได้ครับ SCG ขอนแก่น ก็มา รวมพลังในเลขที่สองนะครับหลังจากที่ เลขแรกหกนัดแพ้รวดเลยนะครับ SCG ขอนแก่น มาเล่นในเลขที่สอง ทำให้กองเชียร์ได้ลุ้นกันสนุกนะครับเพราะว่าสามนัด เอาชนะ ได้ทั้งสามนัดนะครับจากชนะคู่เก่า เอ ที ซี ซี สามศูนย์ ชนะศรีสะเกษนราคุมแพลเน็ต สามหนึ่ง และล่าสุดชนะอุดรธานี สามต่อสอง ครับ ทำให้ขอนแก่นมีสถิติเล่น เก้า ครั้งชนะสามแพ้หก สิบเอ็ดนะครับเอมออนพานุสิทธิ์ หัวหน้าทีมครับ สามศูนย์ แล้วเสิร์ฟต่อครับกิติยากรผ่านสำแดง เสียงเชียร์ กองเชียร์ขอนแก่นนี่แค่เสิร์ฟก็เชียร์แล้วครับ คะแนนแรกของนครราชสีมา นครราชสีมามี ผู้เล่นทีมชาติหมายเลขสิบเอ็ดนะครับรัศมีสุภมูล ส่วน วนิชยาหลวงทองหลางนั้นก็เล่นไม่ได้นะครับเพิ่ง ผ่าตัดนะครับ หมายเลขหกนี่สิริมามานกิจ แก้วกัลยาครับเสิร์ฟ แก้วกัลยาหมายเลขสี่ของ SCG ขอนแก่นนี่อายุแค่สิบเจ็ดนะครับย่างสิบแปด นี่ครับเสิร์ฟดีมากโอ้โห เสิร์ฟตก ตรงหน้าของปิยธิดาครับ ตั้งมาให้ตี รองไว้ได้ มือเซตคือ สิริมานะครับ วนิดาบอกว่าเป็นพระเช้าแต่ว่าไม่ได้ครับคะแนนของ SCG ขอนแก่นนำเร็วนะครับห้าต่อหนึ่ง ยังได้เสิร์ฟครับแก้วกัลยา นี่เรียนระดับมัธยมศึกษาครับ สิริมาตั้งให้หยอดติดครับอันเดอร์ เคาะข้าม ให้หัวเสาขวาหยอดรองไว้ได้สิริมาเซตบอลหลังว่าเล่นบอลหยอดกันนะครับ ยังรองไว้ได้ครับวรังคณา ว่า Volleyball หญิงนี่แต่ละคะแนน ได้กันยากครับโดยเฉพาะคะแนนนี้ครับ อ้าวไม่มีจังหวะตบจากแดนหลัง under อาครับฟรีบอลแล้วให้เร็วครับ เอ็มออนตีแต่ว่าสวนกลับพลิกเน็ต ว่าสู้กันนานมากครับคะแนนนี้ สุดท้ายเป็นของนครราชสีมานะครับตามอยู่สองต่อหกวนิดาเสิร์ฟวนิดาโคตรเรือง โอเสิร์ฟดี บอลกลาง เอาครับหาไปพพันนะครับเซตไปหัวเสาโอ้โห ลิเบโรเซตเองครับทีมชาติไทยครับหาประภัยพันธ์ชัยศรี เล่นให้บ้านเกิดครับจังหวัดขอนแก่น เจ็ดต่อสอง สนธยาแก้วบัณฑิตเสิร์ฟ มาเสิร์ฟใส่ตัวครับสิริมาตั้งให้ตี ออกครับโอ้โหเร็วมากเป็น technical timeout ดาว ในกองเชียร์ขอนแก่นครับ มาในช่วงเลขสองได้เป็นเจ้าถิ่นได้เป็นเจ้าภาพนี่ กองเชียร์ก็มาให้กำลังใจกันเยอะนะครับที่สนามกีฬากลาง โค้ชของนครราชสีมานะครับธนศักดิ์รัตนาศรี ตามสองต่อแปดครับ นี่ทางฝั่งของ SCG ขอนแก่น มี โค้ชบรรจงสมบัตินะครับ SCG ก็ให้ให้การสนับสนุนกีฬาหลากหลายประเภทนะครับ เริ่มจากที่เราทราบก็คือแบดมินตันนะครับ กอล์ฟนะครับก็มีคู่ พี่น้องครับ โมริยาเอริยาจุธานุการมา Volleyball และล่าสุดนี้ สนับสนุนฟุตบอลสโมสรใหญ่ใน ไทยพรีเมียร์ลีกก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ แปดต่อสองครับ SCG ขอนแก่นนำได้เสิร์ฟต่อนะครับสนธยาแก้วบัณฑิต โอ้เสิร์ฟลูกพุ่งดีมากสิริมาตั้งให้ตรงกลางครับรองไว้ได้ เอ็มออนเซตเองครับอือหือแต่ว่าตีออกหลัง สนธยาครับตีออกหลังไป โคราชได้เสิร์ฟนะครับมีธนศักดิ์ติวอยู่ข้างๆสนามชุติมาครับเสิร์ฟตามอยู่สามต่อแปด บอลกลางโอ้โห สมหมายนิยมพลครับมาได้สมหมายมา เติมเกมรุกนี่ ทำให้ทีมดูแน่นขึ้นเยอะเลยนะครับ เก้าต่อสี่ครับ SCG ขอนแก่นนำแต่ว่าโคราชได้เสิร์ฟ โดยรัศมี รัศมีนี่ถนัดมือซ้ายนะครับ อืม สมหมาย ตี ล้นออกไปครับ โคราชตามอยู่ห้าต่อเก้า รัศมีเสิร์ฟต่อ โอ้โห บอลไหลหลังเรียบร้อยครับ พัชรีดีเสมอ พัชรีอายุยี่สิบสามปีนะครับ สิบต่อห้า SCG ขอนแก่นนำสุริมาให้ไหลหลัง ให้หมายเลขเก้าจรัสพรครับ จรัสพรบรรดาศักดิ์ โคราชได้เสิร์ฟโดยปิยธิดาละสูงเนิน ตั้งให้ ลึกไปหน่อยครับ โอกาสของโคราชแดนหลังตีติดเน็ต รัศมีครับตบจากแดนหลังตีไปติดเน็ต สิบเอ็ดต่อหก SCG ขอนแก่นนำบล็อกได้อีกโอ้โห จรัสพรตบเร็วแล้วนะครับแต่ว่ายังติดบล็อกครับ นี่ครับจรัสพรหมายเลขเก้า SCG ขอนแก่นหนีไปเป็นสิบสองต่อหก คู่แรก ทีมชายนครราชสีมาก็เอาชนะไปได้นะครับ หาประภัยพันธ์ครับรับได้ มาลิโบโรครับถาประภัยพันธ์ เล่นระดับนี้สบายมากครับผ่านงานเป็นทีมชาติ ในทีมชาตินั้นไม่ใช่เป็นตัวลิโบโรนะครับถาประภัยพันธ์ จังหวะขึ้นบล็อกของแก้วกัลยา เสิร์ฟออกครับ เสิร์ฟออกหลังไปเยอะครับจรัสพร นะครับ กิติยากรผ่านสำแดงครับมือเซตของ SCG ขอนแก่นเสิร์ฟ ได้แต้มครับ ชุติมาศรีใสแก้วของโคราช สิริมามานกิจเสิร์ฟ กิติยากรให้เอมออนตีไม่ค่อยแรงครับ แดนหลังของโคราช ตั้งมาให้เอมออนขึ้น มาตีกะจะให้โดนบล็อกแล้วออก ยอด รองทันครับถาประไพพันธ์ เร็วมากครับถาประไพพันธ์ มาวิ่งมา under ล้นโดนสวนสิครับ ยังอยู่กิติยากรให้บอลหลังตีอ้าวได้แต้มนี่ครับโอ้โหยากหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ครับ โดยเอ็มออนพานุสิทธิ์ เอ็มออนนี่อายุยี่สิบสี่นะครับ เดือนหน้าครบยี่สิบสี่ปี แก้วกัลยาเสิร์ฟครับนี่เป็นชุดยุวชนโลกไปแข่งที่ตุรกีมาแล้วนะครับแก้วกัลยา สิริมาให้บอลกลางครับอืม ฉลาบบล็อกได้แต้มโดยวนิดาโคตรเรือง เก้าต่อสิบสี่ วนิดาเสิร์ฟ มาเซต ไม่ใช่มือเซต เซตล้นไปนะครับ พัชรี คือเปิดไม่เข้าจุดที่กิติยากร เอ็มออนพยายามแก้แต่ว่าไปถูกตาข่าย เสิร์ฟต่อครับวนิดาตามอยู่สิบต่อสิบสี่ ครับบอลหลังหยอดเร็วยังรองไว้ได้สวน โอ้โหจะขอเวลานอกหรือเปล่าครับ SCG ขอนแก่นเสียสามคะแนนติดกันเลยนะครับ จากนำสิบสี่ต่อแปด ตอนนี้ไล่มาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสี่แล้ว ล้นอีกนั่นแหละครับอยู่ไม่ได้แล้วครับถ้าอย่างนี้ โอ้โหโค้ชบรรจงสมบัติยังใจแข็งครับทำไมขอเวลานอก เหลือนำสองคะแนน โดนบล็อกอีก under มาให้ตีออกครับ โอ้โหพัชรีตีออกไปไกล สิบสามแล้วนะครับ ห้าคะแนนรวดครับ วนิดาโคตรเรืองเสิร์ฟ กิติยากรให้บอลหลังตีอ้าวมา ขยับเสียทีครับ หยุดอยู่ที่สิบสี่สนาน สิบห้าต่อสิบสาม สนธยาเสิร์ฟ สิริมาตั้งให้ตี เป็นทัชเอาท์นะครับ ก็ได้ลุ้นนะครับโคราช ตามคะแนนเดียว สิบสี่ต่อสิบห้า โอ้เปิดไม่ดีครับต้องแก้ หาประภัยพันธ์ครับ under ให้สมหมาย โอกาสโคราชครับตีได้แต้มเอาแล้วครับเสมอแล้วโอ้โหจากนำหกคะแนน SCG ขอนแก่นโดนตามทันครับ ชุติมาเสิร์ฟสิบห้าเท่ากัน เอ็มออนเปิดบอลแรก เซตใส่มือสมหมาย อีกครั้งครับกิจกร โอ้โห นำเลยครับ โคราชนำครับจากที่ตามหกคะแนน
เวลานอก
สิบหกต่อสิบห้า
ครั้งที่สอง
เป็น Technical Timeout ครั้งที่สองครับ เวลานอกเทคนิคครั้งแรกนี่ SCG ขอนแก่นนำแปดต่อสองครับนำถึงหกคะแนน วันนี้ถูกแซงโคราชแซงนำสิบหกต่อสิบห้า โค้ช ธนศักดิ์รัตนาศรีก็น่าจะพอใจ ในระดับหนึ่งนะครับ มีทีมงานก็คือ สุทธิชัยชาญบัญชีนะครับ มีชูชาติบุญญาวิจิตรและก็มงคลเหล่าสูงเนิน แล้วก็ยังมี นางสาวเพ็ญสุดาประยูรพิทักษ์ด้วยนะครับ ทีมงานของโคราช ส่วน SCG ขอนแก่นนะครับ มีบรรจงสมบัติเป็นโค้ชมี นฤพลประเสริฐสิริจารวัฒน์วงศาจันทร์ ฉันชัยบาลีและ นางสาวสุภาพผงทองนี่ก็อดีตผู้เล่นทีมชาตินะครับสุภาพผงทอง ทีมงานของ SCG ขอนแก่น บอลสามแก้ไขข้ามไปครับโคราช เอาครับเลือกให้ไหลหลังยอดรองได้ ข้ามมา แล้วขึ้นตีครับสมหมายเรียบร้อย ว่าต้องให้สมหมาย จัดการที่หัวเสาด้านซ้าย สิบหกเท่ากันครับ เอมอนเซิร์ฟ อายุยี่สิบสี่นะครับเอมอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตร เสิร์ฟออก กลายมาเป็นเกมที่คู่คี่กันนะครับ อ้าว รับไม่ได้ครับเอ็มออน เจอกันในเลกแรกนี่นครราชสีมาชนะ สามศูนย์ เลยนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สีมาครับให้บล็อกได้ว่า สมัยบล็อกอยู่ เปลี่ยนตัวครับ SCG ขอนแก่นเปลี่ยนเอาหมายเลขเก้าธนพรพลเรืองลงมา นี่ครับหมายเลขเก้าธนพร อายุ สิบแปดนะครับธนพร สิริมาให้บอลกลางหยอด อือหือ สิบเก้าต่อสิบเจ็ด ปิยธิดาเสิร์ฟ กิติยากรให้บอลไหลหลังเซตมาสิริมา under ตีบล็อกออกอ้าวตีไปเป็นยี่สิบเลยครับ ยี่สิบต่อสิบเจ็ด อือหือ
ทีมสโมสร Volleyball ขอนแก่นขอเวลานอกค่ะ
เริ่มต้นนี่ SCG ขอนแก่นนำเลยนะครับนำแปดต่อสอง ตอนนี้ เป็นฝ่ายตามหลังเลยต้องขอเวลานอกนะครับโค้ชบรรจงสมบัติ ชมต่อนะครับ Volleyball อาชีพ Thailand ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า SCG ขอนแก่นกับนครราชสีมา ยังตามหลังอยู่นะครับ SCG ขอนแก่น สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด สมหมายเสิร์ฟ สิริมาให้บอลเร็วมาถาประภัยพันธ์ครับพุ่งรับแต่ว่าออก จรัสพรบรรดาศักดิ์เสิร์ฟครับของโคราช ยี่สิบสอง เป็นยี่สิบสองแล้วครับสมหมายขึ้นตี ว่าสมหมาย หัวเสาด้านซ้ายครับ ทำคะแนนให้ SCG ขอนแก่น ตามอยู่ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด กิติยากรเสิร์ฟ สิริมาให้ ตั้งมา ตีครับโอ้โห เอาละครับธนพรตีลงไป ลิเบโร่ของโคราชหมายเลขหนึ่งก็คือวรังคณาเงื่อนตะคุ
ของนครราชสีมาขอเวลานอก
อ่าโดนจี้เข้ามาใกล้โค้ชธนศักดิ์รัตนาศรีเลยขอเวลานอกครับ โค้ชของโคราช กลับมาคู่ขี้นะครับคนซ้ายนะครับโค้ชบรรจงสมบัตินะครับคนซ้าย ตามคะแนนเดียวครับ SCG ขอนแก่น ชนะมาสามนัดติด ตอนนี้เป็นโอกาสดีที่ได้เล่นใน ถิ่นของตัวเองครับ กิติยากรเสิร์ฟ สีมา เอาละครับรองได้กิติยากรตั้งบอลสูงให้โอ้โห ตกเต็มเต็มเลยนะครับธนาพรครับธนาพรคนเดิมหมายเลขเก้า เปลี่ยนตัวครับหลังจากขอเวลานอกแล้วยังไม่ดีขึ้นเปลี่ยนตัวครับโคราชเอาหมายเลขห้าลงมาปริยาหินดำ หมายเลขห้านะครับปริยาลงมา สิริมาให้บอลเร็วมา โอ้โหลงมาทำแต้มเลยนะครับปริยาหินดำ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับอายุ สิบเจ็ดเท่านั้นนะครับปริยา เดี๋ยวนี้ ยังเป็นเยาวชนยังเรียนมัธยมนี่เป็นนักกีฬาอาชีพได้เลยครับบอลเร็ว รองไว้ได้ครับถาวรไพพันธ์ อันเดอร์ให้หยอดติดอ้าวไล่บอลสองกลับมาบอลสามอันเดอร์ข้าม free ball เลยครับ free ball ของขอนแก่นให้ตีติดบล็อกครับโอ้โห เอ็มออนครับ มา ดูครับ ตีหนีบล็อกไม่พ้นครับเอ็มออน
Volleyball ขอนแก่นขอเวลานอกครั้งที่สอง
โอ้โห SCG ขอนแก่นเลยต้องขอเวลานอกครั้งที่สองเพราะว่า เกินยี่สิบคะแนนนี่จะ เหลือไว้หนึ่งครั้งในการขอเวลานอกนะครับโค้ชแต่ละคนนะครับ จะเหลือไว้เพื่อ แก้ไขนะครับแก้ไขสถานการณ์ โค้ชธนศักดิ์รัตนาศรีนะครับของ โคราชนี่โค้ชบรรจงสมบัติ โคราชนำยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดครับได้เสิร์ฟโดยสิริมามือเซต กิติยากรให้บอลกลางโอ้โห ได้ ลูกเน่งๆนะครับธนาพรพลเรือง หกคนแรกไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนตัวลงมาก็ทำหน้าที่ได้ดีครับธนาพร แก้วกัลยาเสิร์ฟตามหลังคะแนนเดียวครับยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม โอ้ ยืนห่างครับ ปิยธิดายืนห่างครับบอลตกตรงหน้าครับบอลโค้งแล้วมุดลงครับเงื้อจะรับแล้วมุดลงครับรับไม่ได้ เสมอกันครับยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม ส่งหัวหน้าทีมลงมาครับนิพาพรแม่นสอนลาครับ นิพาพรนี่ เป็นเล่นมีประสบการณ์ลงมารับลูกเสิร์ฟนะครับอ้าวได้ผลครับ นิพาพรอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วนะครับยี่สิบหกปีครับหัวหน้าทีม ได้ set point นะครับโคราช ตี ต้องอีกครั้งครับ กิติยากรให้มาตีโอ้โห ตีเด็ดขาดมากครับธนาพร ธนาพรพลเรืองครับแก้ไขสถานการณ์ได้ครับ ยี่สิบสี่เท่ากันต้องดิว แล้วเปลี่ยนเอาหัวหน้าทีมออกไปครับนิพาพร คนที่ลงมาเป็นปิยธิดาครับ ยี่สิบสี่เท่าธนาพรเสิร์ฟ สิริมาให้โอ้โหรับได้ under ข้ามไปครับโอกาสของโคราช ตีติดบล็อก อ้าว โดนตะข่ายนะครับเล่นสี่จังหวะครับไม่โดนบล็อกครับโดนตะข่าย ผู้ตัดสินบุญยฤทธิ์เห็นนะครับอยู่ใกล้ๆ โอ้โหพลิกกลับมานำครับ SCG ขอนแก่น โอ้โห ปิดเซตไม่ได้นะครับนครราชสีมา ปิดไม่ได้แล้วโดนแซงซะด้วย กลับลงไปนี่เป็น SCG ขอนแก่นได้ set point นะครับ ดูครับว่า โค้ชบรรจงสมบัติติวให้ บุกยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบล็อกให้ได้ก่อนครับเพราะว่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ SCG ขอนแก่นได้ set point ครับ ได้เสิร์ฟโดยธนาพรพลเรือง เสิร์ฟลงแล้วก็ อยู่ที่บล็อกนะครับ สิริมาให้ มา ตีดีครับ รัศมี รัศมีสุภมูลนะครับทีมชาติไทยถนัดมือซ้าย ปริยาเสิร์ฟครับยี่สิบห้าเท่ากัน วิทยากรให้บอลหลังที่ แม่สวนครับ รัศมีตีสวนแบบประคอง หยอดโอ้ มา เอมอนครับมีทีเด็ดในการหยอด แต่พออีกครั้งหนึ่งของ SCG ขอนแก่นและเอมอนเสิร์ฟ สิริมาให้บอลเร็วบล็อกได้อีกครั้งครับสิริมาให้บอลหลังตีรัศมี ยังเก็บไว้ได้แต่ว่าบอลสาม under ข้ามไปครับเอ็มออนโอกาสของโคราชอีกครั้งหนึ่งตี ออกครับโอ้โหปิดเซตได้ครับ มา SCG ขอนแก่นว่าจะได้เซตนี้ครับ
สโมสร Volleyball ขอนแก่น
ยากเลยครับ จากที่นำนำในช่วงต้นเซตมามี
นครราชสีมา ต่อ
ผู้หลักผู้ใหญ่มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
อีกสักครู่จะเป็นการแข่งขันในเซตที่สอง
ได้เซตแรกไปนะครับ SCG ขอนแก่น ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นำนครราชสีมา หนึ่งศูนย์ ครับ พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชม